สวัสดีค่ะ Easy Math คลิปนี้นะคะก็จะพามาเจาะลึกลงรายละเอียดในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครนนะคะ ในช่องของเราก็ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับหรมและครนไว้หลายคลิปเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในช่องของเราตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ละกันเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครน ในการหาหรมและครนเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์อยู่ก็คือ ถ้าเราเอาหรมและครนคูณกันนะคะ มันจะมีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวน2จำนวนนั้น2จำนวนนั้นก็คือจำนวนที่เราเอามาหาหรมและครนนั่นเอง เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาพิจารณาเลข 12 กับ 18 นะคะ จะเอา 12 กับ 18 ตัวเนี้ยมาหาหรมและครนเพื่อดูว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นจริงไหมนะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ เราก็ใช้วิธีการหารสั้นก็ได้นะคะ จะได้หาทีเดียวทั้งหรมและครนไปเลยนะ ตัวนี้นะคะถ้าเราใช้หารสั้นเนาะตัวที่จะเอามาหารนะคะ จะต้องหารทั้ง 12 และ 18 ลงตัวนะ เพื่อที่จะได้หาหรมได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ เริ่มที่เอาเลข 2 มาหาร 2 หาร 12 ก็จะได้รับ 6 2 หาร 18 ได้รับ 9 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 6 กับ 9 นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเอา 3 มาหารต่อได้เนาะ3 หาร 6 ได้รับ 2 3 หาร 3 ได้รับ 9 เป็น 2 กับ 3 นะคะ ผลลัพธ์ตัวนี้หารต่อไม่ได้แล้ว ทีนี้เวลาที่เราจะหาหรมนะคะหรมก่อน หรมของ 12 และ 18 นะคะ เราจะ เอาตัวที่เป็นตัวหารตรงนี้ก็คือ 2 กับ 3 นะคะ ฉะนั้นหรมก็คือ2คูณ3 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6 นะ ส่วนครน เนี่ยเราจะเอามาทั้งตัวหารแล้วก็ตัว ผลลัพธ์ที่ได้ข้างล่างนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็เอามาทั้งหมดเลยก็จะเป็น2คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ3ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้สีต่างกันนิดนึง ครนนะคะของเราเอามาทั้งหมดตัวสีส้มตัวนี้คือครนนะ2คูณ3คูณ2คูณ3นะคะ ก็คือ6คูณ6ได้เท่ากับ36นั่นเอง ทีนี้หรมเราได้ออกมาเท่ากับ6ครนเท่ากับ36ถ้าเราเอาหรม นะคะหรม คูณ ครนก็จะเท่ากับ6คูณ36ซึ่งตัวนี้เมื่อคูณกันออกมานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 216 นั่นเอง ทีนี้เราก็ลองดูว่าถ้าเราเอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาก็คือเลข 12 กับ 18 เนี่ยมาคูณกันมันจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็ลองทดสอบดู 12 คูณ 18 ตัวนี้เมื่อคูณออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 216 เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะว่า ถ้า ตัวที่เราหาออกมาหรมและครนถ้าเราหาถูกนะ เวลาที่เอาหรมมาคูณกับครนนะคะ มันจะมีค่าเท่ากับจำนวนนับ 2จำนวนนั้นคูณกันหรือเท่ากับผลคูณของ 2จำนวนนั้นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าจำนวนนับ 2จำนวนมีหรมคือ 7 มีครนคือ 147 ถ้าจำนวนแรกเป็น 21 แล้วอีกจำนวนมีค่าเท่าใด โจทย์นี้นะคะเรารู้หรมเนาะมีค่าเท่ากับ 7 ครน 147 แล้วก็รู้ว่าจำนวนแรกคือ 21 แล้วให้หาอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เอาทุกค่าตัวเลขที่เรารู้มาแทนลงในสูตรในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ หรมนะคะ อันดับแรกหรมของเราก็คือ 7 ใช่ไหมคะ คูณกับครนคือ 147 เท่ากับผลคูณของจำนวน 2จำนวนนั้นจำนวนแรกเรารู้แล้วว่าเป็น 21 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องหานะ เราอาจจะกำหนดเป็นตัวแปรขึ้นมาก็ได้นะคะตรงนี้ขอกำหนดให้เป็น a ละกันนะ ทีนี้เราต้องการหาค่า a ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มันมี 21 ที่คูณอยู่กับ a เราก็จะย้าย 21 จากคูณย้ายมาหาร จริงๆแล้ว7คูณ147 ถ้าใครจะคูณเลยก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ขอเหลือไว้เพื่อให้มันตัดกันแล้วมันจะได้เหลือตัวที่คูณน้อยลงนะ พอเราย้าย 21 มาเห็นไหมคะ จากคูณอยู่เราย้ายมาหารข้างล่าง ก็จะได้ 7 ตัดกับ 21 ด้านล่างเหลือ 3 แล้วเราก็เอา 3 มาหาร 147 นะคะ ซึ่งตัวนี้เมื่อหารออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ 3 4 12 แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 9 นะคะ ได้ออกมาเท่ากับ 49 นั่นแปลว่าตัวเลขอีกหนึ่งตัวของเราก็คือ 49 นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อที่ 2 นะคะ บอกว่าจำนวนนับ 2 จำนวนมีหรมคือ 4 มีครนคือ 24 ถ้าจำนวนแรกเป็น 12 จงหาเลขอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครนได้เลย เพราะเรารู้หรมใช่ไหม ก็เอา 4 มาแทนหรม ครนของเราคือ 24 ก็แทนลงไปนะคะ แล้วก็จำนวนแรกคือ 12 แล้วเราต้องการหาอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆกับโจทย์ข้อที่แล้วเลย หรมของเราคือ 4 คูณกับครนคือ 24 นะคะ ทีนี้จำนวนแรกที่เรารู้ก็คือ 12 ใช่ไหม เราก็เขียน 12 ไว้ก่อน คูณกับอีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องการหาก็กำหนดเป็นตัวแปรขึ้นมาอันนี้ก็ใช้ a เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ เราก็จะย้าย 12 ที่มันคูณอยู่กับ a เนี่ยย้าย 12 จากคูณก็จะย้ายมาหารนะคะ หรือถ้าใครสามารถตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องย้ายแล้วไม่งงก็ตัดได้เลยนะคะ ก็จะประหยัดเวลาของเราเนาะ ตัวนี้นะคะเมื่อย้ายมาเอา 12 มาหาร 12 สามารถตัด 24 ได้ใช่ไหมเหลือ 2 แล้วก็เอา 4 คูณ 2 ได้เป็น 8 นะคะ นั่นแปลว่าตัวเลขอีกจำนวนหนึ่งของเราก็คือเลข 8 นั่นเอง เห็นไหมคะว่าลักษณะโจทย์ส่วนใหญ่เขาก็จะกำหนดหรมกำหนดครนมาแล้วต้องการหาจำนวนนับอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ความสัมพันธ์นี้เข้ามาช่วยได้นะ โจทย์อีกลักษณะหนึ่งนะคะ บางทีเขาอาจจะถามหาหรมหรือครนก็ได้นะ อย่างเช่น โจทย์ข้อนี้นะคะที่เขาบอกว่าจำนวน 2จำนวนมีผลคูณเท่ากับ 24 ถ้าหรมของเลข 2จำนวนนี้เท่ากับ 3 จงหาครนของเลข 2จำนวนนี้ ตัวนี้นะคะเขาไม่ได้หาเลขไม่ได้ให้หาเลขตัวใดตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม เขาบอกผลคูณของเลข 2จำนวนมาให้ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่า 2จำนวนนั้นมันคือเลขอะไร รู้แต่ว่าเมื่อคูณกันแล้วมันมีผลคูณเท่ากับ 24 แล้วก็รู้ว่าหรมมีค่าเท่ากับ 3 นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือครนฉะนั้นเราก็แทนค่าสิ่งที่เรารู้ลงไปนะคะหรมเขากำหนดมาให้เป็นเลข 3 ใช่ไหมคูณกับครนอันนี้ครนเราไม่รู้เราต้องการหาอาจจะติดเป็นตัวแปรไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เท่ากับผลคูณของจำนวน 2จำนวนตัวนี้เขาบอกมาแล้วนะคะ เท่ากับ 24 ก็แทนลงไป ต้องการหาครนใช่ไหมคะ เราก็ย้ายเลข 3 ตัวนี้จากที่มันคูณอยู่ก็ย้ายมาหารนะคะ ก็จะเป็น 24 หารด้วย 3 ซึ่ง 24 หารด้วย 3 ก็มีค่าเท่ากับ 8 ถูกไหม3 8 24 ฉะนั้นแปลว่าครนของเราในข้อนี้ก็คือ 8 นะคะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเลข 2จำนวนนั้นน่ะมันคือเลขอะไรหรอก แต่ถ้าเรารู้ผลคูณของมันนะคะ ก็สามารถใช้ความสัมพันธ์นี้เข้าไปช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาได้นะ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ผลคูณของจำนวนนับ 2จำนวนคือ 768 ถ้าครนของจำนวนนับ 2จำนวนนี้คือ 96 แล้วหรมมีค่าเท่าใดโจทย์ข้อนี้นะคะให้หาหรมแล้วใช่ไหมรู้ผลคูณรู้ครนหาหรมเราก็แทนสิ่งที่เรารู้ลงไปนั่นเองนะหรมเราไม่รู้ก็ติดเป็นตัวแปรไว้ก็ได้นะคะ คูณกับครนครนก็คือ 96 ใช่ไหมแล้วก็ผลคูณของ 2จำนวนนั้นก็คือ 768 นะคะ ตัวนี้เราก็ไม่รู้เหมือนเดิมว่าอะไรที่มันคูณกันแล้วได้ 768 ใช่ไหม แต่เรารู้ผลคูณของมันแล้ว เราก็สามารถนำมาแทนค่าลงในความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะหาหรมตามที่โจทย์กำหนดได้นะคะ ทีนี้เราต้องการหาหรม มี 96 คูณอยู่ เราก็ย้ายจากคูณมาหาร 768 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เมื่อเราหารออกมาแล้ว รอเรือชัดเจนมาก <laughs> หารออกมานะคะ 768 หารด้วย 96 จะได้ผลลัพธ์เป็น 8 นะคะ แสดงว่าหรมของเราในข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าลักษณะโจทย์เนี่ยเขาก็จะถามอยู่ 2-3 อย่างใช่ไหมคะ อาจจะถามหาหรม ถามหาครน หรืออาจจะถามหาเลขจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็ได้ใช่ไหม โดยที่อาศัยสูตรความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครนมาช่วยในการแก้ปัญหานะคะทีนี้ฝากโจทย์ให้ลองคิดสักหนึ่งข้อสำหรับเรื่องนี้นะคะ โจทย์บอกว่าถ้าหรมของจำนวนนับ2จำนวนเป็น 7 และผลคูณของ2จำนวนนั้นเป็น 980 แล้วครนมีค่าเท่าใดอันนี้ไม่ได้บอกว่าจำนวน2จำนวนนั้นคืออะไรนะ บอกแค่ว่าผลคูณของ2จำนวนนั้นเป็น 980 แล้วก็เรารู้หรมนะคะ ฉะนั้นแทนค่าทุกตัวที่รู้ในความสัมพันธ์เพื่อหาครนออกมาไม่ยากนะคะ แค่ใช้การแก้สมการอย่างง่ายให้เป็นแค่นั้นเอง ลองฝึกคิดฝึก นำความรู้ที่เราได้ไปฝึกใช้บ่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่าโจทย์ลักษณะนี้เราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ